อืมอ๋อโนว่าไม่กินเหรอ
อืม
อืม
อ๋อรอ
อืมอืม
ของอีกอันหนึ่งนะ พอดีสั่งไว้ไม่มาเสิร์ฟ
โอ้ โอ้เหรอเหรอ กินของผมก่อนไหมอร่อยนะ
ได้เหรออืม เออก็ได้
อืม อ่าเดี๋ยวป้อนนะอ๋อ
อ่า อืม อืมอืมอร่อยอร่อย
เดี๋ยว
เออ ปกติไอ้มาใช้อย่างนี้นี่อาหารเนี่ย
นั่นสิเนาะเขายุ่งหรือเปล่าทางครัวนะ
หนักนะ ถ้าไม่ได้กินวันนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ควรจะกินกับนางอีกก่อนละ
อ๋อ ไม่มีปัญหาเอาไปกินได้เลยนะผม เริ่มอิ่มแล้วอะ
อืม
โอ้เสียงโทรศัพท์ไมค์เข้าหรือเปล่า
เอออ๋อใช่นะอ่า ฮัลโหล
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 ฮัลโหล ฮัลโหล
อ่าว่าไง
ช่วยขึ้นมาหาฉันหน่อยได้หรือเปล่า
อ่าอยู่ไหนนะ
อยู่เดี๋ยวส่ง location ไปให้
อ่าอ่าโอเคโอเคนะอ่า
หืม
นั้นเดี๋ยวไปแล้วกันนะเดี๋ยว ขอกินข้าวก่อนนะ อืม เอาละอิ่มหรือยังจะได้ ไปเนี่ยนะ
อ๋อเรื่องสำคัญใช่ไหมอ่ะอิ่มแล้วเหรอ
อืม ที่เหลือให้
เรื่องงานมันสำคัญนี่เนาะ
ไม่หรอกมั้งแต่จะแค่นัดเฉยๆเลยแต่ก็ กินเสร็จแล้วนี่ไปไปกัน
อืมอืม
เออ อืม ตรงนี้นี่หว่า อืมมันอยู่ไหนวะ เอ๊ะ ลูกเส้นกระเป๋านี้นี่ เออ
อืม เอ้ย เสร็จละ
อืมเราว่ามาช้าจังเลย เอ๊ะ ไปขนาดนี้ อ๋อ เอ่อ เสียงอะไรอ่ะ เออ ทำไมมาจากด้านในอ่ะ เออเออนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเธอคนนั้นน่ะ
หือ
ทำเรื่องบ้าอะไรลงไป
อะอะไร ฉัน ฉันไม่
ทำเรื่องบ้าอะไรลงไปน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวปล่อย ฉัน ฉัน ฉันอธิบายได้
ไม่มีสิทธิ์อธิบายอะไรทั้งนั้นโนวาเป็นของผม
ฮะ
เข้าใจไหม
ปล่อย ปล่อยฉันก่อน
เธอจะมาแย่ง
เจ็บบ้าอะไรวะเนี่ย
โนวาไปจากผมงั้นเหรอ
ปล่อย ปล่อยฉัน
เออ
ฉันไม่
เออ
โนวา
เออ
ตามมานี่เลยออกมา
เออโอ้ยเจ็บว่ะ อืม นางิเดี๋ยวก่อนนางิ นางิ
<sighs>
นางิฟังฉันก่อนคือมัน
ขอโทษนะที่ผมพูดแบบนั้นออกไปนะโดยไม่ได้ถามอะไรนายเลย
มันเป็นอย่าง เอ่อ
ซึ่งตอนตอนนี้ผมโกรธนะโกรธมากด้วยแต่ผมก็กลัวนะโนว่า กลัวว่าถ้าผมไม่พูดออกไปโนว่าก็จะถูกใครก็ไม่รู้แย่งเอาไปไม่สิชิงปาดหน้าเค้กไปก่อนผมรู้ว่าผมไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดว่าโนว่าเป็นของผมทั้งที่อะไรอะไรก็เหมือนจะยังไม่ชัดเจนเลยสักอย่างเป็นแค่คำพูดเห็นตัวแก่ตัวของผมเองล้วนๆแต่ตอนนี้ผมหยุดผมหยุดตัวเองไม่ได้เลยซ้ำยังเผลอทำร้ายคนอื่นอีกต่างหากผมไม่รู้ว่าความรักที่ถูกต้องมันเป็นยังไงนะผมไม่รู้ว่าผมควรพูดหรือผมควรเงียบเอาไว้เพราะผมก็ไม่เคยมีประสบการณ์อะไรแบบนี้เลยสักครั้งหนึ่งผมรู้แค่อย่างเดียวนะโนว่าผมอยากอยู่กับโนวานะมากกว่าที่ผมอยากจะอยู่กับใครทั้งนั้นน่ะและผมก็กลัวกลัวว่าถ้าผมไม่พูดวันนี้พรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยกันแล้วก็ได้ถ้าถามว่าผมเสียใจไหมอืมไม่เลยแต่สิ่งเดียวที่ผมเสียใจคือผมเกือบเสียโนวาไปให้กับคนอื่นน่ะแค่นั้นเองจำได้ไหมโนวาที่ผมพูดครั้งก่อนว่าผมขอเวลาในการคิดแล้วก็ขอเตรียมพร้อมสักอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้คงไม่ต้องแล้วล่ะความรู้สึกของผมตอนนี้มันชัดเจนแล้ว โนวา ผม รักนาย ผมชอบนายนะ ผมเคยคิดว่าความรู้สึกบางอย่างที่ไม่จำเป็น ก็ไม่ต้องรู้สึกก็ได้ ไม่ต้องรู้จักความหมายของมันก็ได้ แต่ตอนนี้เรื่องมันไม่ไม่สำคัญแล้วอะ ทีแรกผมไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้คืออะไร แต่ตอนนี้คนที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ความรู้สึกแบบนี้มันคืออะไร ความหมายว่ายังไง คนคนนั้นน่ะ คือนายนะโนวา เพราะงั้นผมถึง อยากจะรู้ว่านายจะรู้สึกอย่างที่ผมรู้สึกหรือเปล่า ผมบอกความรู้สึกของผมไปหมดแล้วนะโนวา แล้วนายล่ะ รู้สึกยังไงกับผมงั้นหรอ
ใช่ ฉันก็รักนายเหมือนกัน มากๆด้วยล่ะ
จะ จริงเหรอ
อืม เอาซะฉัน พูดไม่ถูกเลยนะ
ฝันไปแน่ๆ
แล้ว ฉันเข้าใจนะ
มันเหมือนฝันไปแล้ว
อืม ใช่แล้วฉันก็ รักนายมากๆเลยนะ เหมือนกับที่นาย รักฉัน ฉันเข้าใจมันเลย
จริงเหรอ
อือฮึ
ไม่ไม่ได้พูดเพื่อเอาใจผมใช่ไหม
ฉันไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ ฉันพูดไปแล้วฉันพูดจริงเนี่ย
แล้ว เหตุการณ์ก่อนหน้านี้เมื่อครู่นี้มัน
มันเป็นอุบัติเหตุนะ ฉันไม่ได้เรื่องอะไรเลย
อุบัติเหตุ
ใช่
งั้นเหรอ อุบัติเหตุนี่เอง <chuckles> อืมก็ดีแล้วล่ะที่เป็นแค่อุบัติเหตุ
อืม
แล้วก็ ขอบคุณนะโนวา แล้วก็ รักนายนะ
อืมฉันก็ รักนายเหมือนกัน
แหลกเชื่อเชื่อ
ก็ปล่อยให้เด็กทารกไม่ถึงสองเดือนมาขับ
รถรถรถพี่เจกูแหลกไอ้เหี้ย รถคือคือรถพี่เจกูแหลกไอ้เหี้ย
ไม่ กำลังด้วย <laughs>
อะไร
หัวหมุนหัวหมุนหมื่นไปทางซ้ายแล้วพี่
อะไร อ๋อ เกมกูแหลก
<chuckles>
<laughs> รถพี่ทำผมแหลกไอ้เหี้ย
<chuckles>
<sighs> เนี่ยเอาเอารถออกก่อน <chuckles>
เฮ้ยเหี้ยเหมือนใส่เดนในจักรวาลเลยสัส
เขามีแต่โจรรักเด็กอันนี้เด็กรักโจร
ตรงนี้หัวใจ
เออเมาส์เมาส์เมาส์กู
มันเป็น
<chuckles> <chuckles> อยู่ใต้เบาะ <chuckles>
What the fuck What the fuck What the fuck หัวใจเลย
เฮ้ย
แล้วก็กูกลายเป็นไอ้ ทำตัวทำตัวทำตัวไม่ เราเราต้องทำตัว
เหี้ยอะไรเนี่ย
ทำตัวเป็นจุไงน้อง
<laughs>